นั่นครับเดี๋ยวถามอีกว่า พี่ใช้เงินเยอะแค่ไหนในการปรับโครงสร้างตรงนี้
อ๋อทั้งหมดนี่หลักใหญ่ใจความก็น่าจะมี7 หลักแล้วครับ
โอ้7 หลัก7หลักหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้าน
ครับผม
เดินตามรอยเบื้องพระยุคลบาท ศาสตร์แห่งองค์จักรีภูมิพล สู่ไพร่ฟ้ามาเป็นผลิตผลสร้างคน คนสร้างงาน สองมือเราจะก่อ หัวใจเราจะเกี่ยว ประสานกลมเกลียวศาสตร์พระราชา แผ่นดินทองพืชผลนานากสิกรรมรักฟ้ารักดิน เพื่อฟ้าดิน อันสดใส เพื่อฟ้าดินไร้พิษปลอดภัย เพื่อฟ้าดินของลูกหลานไทย เพื่อฟ้าดิน ของคนไทย
พี่นันสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ครับเจ้าของแปลงพี่นันโอ้โหพี่นันเนี่ย
ครับผม
เริ่มสวนนี่มันกี่ปีแล้วพี่
4 ปีครับ
อันนี้เขาปีที่สี่
ใช่ใช่
ทำไมสวนมันเติบโตเร็วจัง
<laughs> คงเป็นเพราะเราใส่ใจมั้ง <laughs> เออใช่ไหมเออใช่ไหมเราใส่ใจมั้ง
เออใช่เนาะพี่ถ้าใส่ใจแล้วมันก็ ออกมาดี
เออใช่ครับ
แล้วก่อนหน้านู้นนี่พี่นันทำอะไรอยู่
อ๋อก็เดิมทีพูดถึงเท้าความก่อนเดิมในก่อนที่มาทำสวนเนี่ยนะ
ครับ ครับ
ก็เราทำเป็นผู้รับเหมา
ผู้รับเหมา
ใช่ผู้รับเหมาเรารีโนเวทแถวกรุงเทพนั่นแหละ
อ๋อคือเราไปรีโนเวทอยู่กรุงเทพงานระบบงานอะไรทำได้หมด
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ครับ
แล้วพี่นัน
อืม
คิดยังไงอ่ะทำไมพี่นันถึงต้องมาปรับพื้นที่ตรงเนี้ยแต่เมื่อก่อนเป็นที่นาหมดไหมฮะ
ใช่ครับเมื่อก่อนเป็นที่นาเมื่อ20
กี่ไร่ครับพี่
ไร่
เป็นที่นาหมดเลย
อ่าใช่20 ไร่หมดเลย
แสดงว่าพี่ต้องไปเรียนรู้อะไรมาทำไมพี่ถึงมาในแนวนี้เออ
อ๋ออาจารย์อยู่อย่างเดียวนะ
อ๋อ
Wow.
<laughs> YouTube โอ้โหแล้วทำออกมาได้ดีมากเลยพี่แล้วชัดมากเลย
อาจารย์อยู่ <laughs> ครับผม
แล้วอยู่ใกล้ผมเนี่ยโอ้โหผมไม่รู้เรื่องเลยนะเนี่ย โอ้โหพี่นันเนี่ยถือว่าเต็มเดี๋ยวเราขอ
เออ อืม
โอ้โหมันจะไปตรงไหนก่อนเนี่ยไปตรงไหนก่อนดีพี่นัน
ไปตรงไหนก่อน
ไปตรงไหนก่อน
อ่ะตรงนี้ก่อนก็ได้มา
อ่ะโอเคนะครับพี่นันก็
มา
เดี๋ยวลดเสียงนิดนึงเลยพี่นันครับ
ครับ
คือ4 ปีนี่คือเราเริ่มปลูกพร้อมกันไหม
4 ปีเนี่ยเราใช้เป็นทยอยปลูก
อย่างเช่นหมากเนี่ยหมากกับไม้แดงเนี่ยอย่าง
อ่าหมากกับไม้แดงไม้แดงเนี่ยลงหลังสุดไม้แดงเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ2 ปี นะ
โอ้โหแต่หมากนี่ลงก่อน
อ่า ใช่ครับหมากลงก่อน คือหมากลงก่อนเสร็จแล้วมันอยู่ที่ว่าเราได้พันไม้มาตอนช่วงไหนแค่นั้นเอง
ครับ
นาเนี่ย มันปรับสภาพดิน
ครับ
แล้วก็ อนาคตต่อไปก็คือเห็ด
ครับ
คือเหมือนคลังอาหารของเราอะ
อืม
คล้ายๆว่า
อืม
หลักใหญ่ใจความเราเลยก็คือไม้ป่าก่อนเลย
โอ้สุดยอดพี่นัน
มาเราลงมาย้ายไม้ป่าก่อนเลย
สุดยอดจริงเดี๋ยวเราขอเดินดูซอยนี้พี่นันเอาแค่ซอยนี้
อ่า โอเคเลย
<laughs> แหมพี่นันเห็นไหมเนี่ย
ครับ
มะนาวนี่ไม่เกี่ยวเลยอยู่ใต้ร่มก็มีลูกนะครับพี่น้องเนี่ยโอ้โห
อ่าใช่ครับใช่ครับก็ตอบโจทย์อะไรได้หลายอย่างนะใช่ไหมครับ
โอ้เมื่อก่อนเนี่ยพี่นันปลูกพวกส้มพวกตัวนี้เดียวๆ
ใช่ครับพวก ใช่ครับ
แล้วมีปัญหา
มีปัญหาเรื่องแมลง
แล้วพี่ก็ซัดไม้ป่าเข้าไปด้วยเลย
ใช่ เอาไม้ป่าล้อมรอบเลย เอาไม้ป่าล้อมรอบแล้วนี่มันก็ตอบโจทย์อะไรได้หลายอย่างเนี่ยแต่ก่อนดูได้ที่ไหนเนี่ยดูไม่ได้นะครับเนี่ยแมลงกินหมด
โอ้ เออ โอ้โหพี่น้องครับเหลือเชื่อครับเนี่ยอยู่ใกล้กันครับ
เดี๋ยวให้คุณเด่นดู ชมพู่
ชมพู่
นะฮะไอ้นี่อยู่ในป่าเดี๋ยวคอยไปดูชมพู่ที่เดียวๆ
ครับ เดี๋ยวเดียวโอเคอันนะพี่นั่น
ครับผมครับ
<laughs> เดี๋ยวเขาย่ำแต่
อ๋อข้าวนี้ผมทำข้าวหยอดครับ
อุ้ย
ผมทำข้าวหยอด
โอ้โห แล้ว4 ปีใช่ไหมพี่นันสี่หรือห้านะครับ
ใช่ครับ ก็ปี60นะผมเริ่มทำครับ4 ปีครับ
อ๋อเริ่มทำปี60
ใช่ครับ
แล้วตอนนี้พี่นันยังไปรับรีโนเวทอยู่ไหมครับ
ก็เบาแล้วครับตอนนี้
อ๋อคือเบาแล้ว
เบาแล้วใช่พยายามจะออก
เออเพราะผมเห็นว่ามันมีงานเยอะมากในสวนพี่นี่
มันแต่ก่อน
พี่นันผมถามหน่อยทำไมรอบแปลงพี่ต้องทำคันดินขึ้นสูง
อ๋อตรงนี้เป็นที่ลุ่มครับ
อ๋อเป็นที่รับน้ำจากเขื่อนตรงนู้นเนาะ
ใช่ครับตรงนี้เป็นที่ลุ่มครับ
อ๋อ
ตรงนี้แถวพื้นที่ตรงนี้เป็นที่ลุ่ม
ก็เลยทำคันดินรอบไว้ก่อนใช่ไหมพี่แล้วก็ปลูกต้นไม้
ใช่ครับ ยกคัน บล็อกน้ำไว้ครับ พอหน้าน้ำเนี่ยน้ำจะเยอะมาก
โอ้โห แนวคิดเนี่ยจากที่เราเป็นที่นาอยู่ดีๆเนี่ยแล้วเรารับจ้างรีโนเวทเนี่ยก็ถือว่าเป็นรายได้ที่สูงนะพี่นัน
ใช่ครับ
แล้วทำไมพี่นันถึงคิดว่าเฮ้ย
อ่า
กูต้องมาทำแบบเนี้ย
อ๋อเริ่มต้นเลยก็คือว่า
เดี๋ยวพี่นันยืนตรงนี้ก่อนเดี๋ยว
อ่าฮะ
คุยกับพี่นันก่อนเริ่ม
เริ่มต้นเลยก็คือว่าตอนแรกที่เราทำรีโนเวทนะเป็นผู้รับเหมาอยู่กรุงเทพรายได้ดีบอกเลยว่ารายได้ดีถ้าไม่มีงานรีโนเวทถ้าไม่มีงานเป็นผู้รับเหมาที่กรุงเทพ
ครับ อืม
เราก็ไม่มีตรงนี้
อืม
นะครับเสร็จแล้วไอการที่จะมาทำตรงนี้หนึ่งคือความตั้งใจเดิมเลย
อื ม ครับ
ว่าถึงจุดหนึ่งเนี่ยเราต้องมาอยู่บ้าน
ครับ
มาดูแลพ่อดูแลแม่
อื
ตัวนี้หลักเลยดูแลพ่อดูแลแม่อยู่กับครอบครัวเนี่ยหัวใจหลักเลย
ม ครับ อืมครับ
เสร็จแล้วก็มีคำถามต่อไปว่าเราจะอยู่แบบไหนให้อยู่ได้เหมือนทำงานที่กรุงเทพ
เอออืม
เราก็ โอเคเรามาทำสวนนี่แหละ
ครับ
น่าจะเป็นทางรอด
ครับ
แล้วก็ ทำแบบไหน ให้อยู่ได้เหมือนที่กรุงเทพเราก็ใช้แบบว่า เหมือนทำงานที่กรุงเทพอ่ะ
เออ
เช้าต้องออกจากบ้านเย็นก็เข้าบ้านอ่ะเหมือนเรามาทำงานที่เนี่ย
ครับครับ อ๋อคือเราทำงานในสวนแต่เรามีวินัยเหมือนที่เราไปรับจ้างเขา
อ่าใช่ครับ ถูกต้องถูกต้อง
อ๋อ
เนี่ยข้อคิดของผมมีแค่นี้แหละเนี่ยใครก็ไม่เคยเห็นตะไคร้ดอก
โอ้ตะไคร้ดอก <laughs> คือมันยัง
เนี่ย ใครคิดว่าปลูกตะไคร้ไม่มีดอกนะครับ
นี่ก็พี่นันก็มาแบ่งให้เป็นคันนา5 เมตร5 เมตร5 เมตร
ใช่ครับ
แต่ละคันนาอย่างคันนี้นานี้พี่ก็จะเน้นเป็นไผ่เลย
ใช่ครับโซนไผ่เอาง่ายๆ
เป็นไผ่ไม่พอพี่ยังมาเอายางนาใส่เข้าไปอีก
ว่าง่าย เราเรียกโซนไผ่นะไอ้นี่มันก็แก้ได้อีกอย่างหนึ่งใครที่คิดว่า
โอ้
ปลูกยางนาแซมกับไผ่แล้วไม่ได้ประโยชน์ก็ดูเอาแล้วกัน
อุ้ยผมเห็นที่สวนผมแล้วพี่นันมันแข่งกับไผ่นี่แหละมันยิ่งแต่เจริญเติบโต
ครับ ใช่ ใช่ครับไม่บางทีเขาบอกว่า คือรากยางนากับรากไผ่เนี่ยมันหากินสู้ไผ่ไม่ได้
อืมครับเนี่ยพี่น้องครับ
อืม แต่มันก็ สู้ไม่ค่อยได้จริงๆแหละแต่มันก็โตช้าไปหน่อยแต่มันก็โอเค
มันก็ ครับมันก็ดีกว่าเราปล่อยดินไว้เฉยๆเนาะพี่เนาะ
ถูกต้อง ก็วันหนึ่งวันใดผมเอาไผ่ออกผมมียางนาไงใช่ไหมครับ
เออ ก็ใช่ <laughs> สวัสดีครับครูก้อยน้องดาวสวัสดีครับ พี่สวัสดีครับเดี๋ยวคุยกับพี่สาวแป๊บนึง
สวัสดี
เชิญเลยครับ
พี่สาวนี่คือเป็นแม่บ้านพี่นัน
หัวใจหลักของสวน
หัวใจหลักแล้ว พี่เห็นด้วยกับพี่นันเลยไหมที่มาเปลี่ยนที่นามาทำแบบนี้
ก็ไม่รู้ค่ะตามใจเขาเขาอยากทำอะไรก็ทำ
อ๋อ
ก็คือไหนๆเราก็มาด้วยกันแล้วก็ ไม่รู้เราทำให้
เขา เป็นคนสนับสนุน
แสดงว่าเห็นไหมสวนพี่มันไปได้ไวเพราะอะไรเพราะว่าทั้งสองคนมันเห็นไปในทิศทางเดียวกัน
ถูกต้อง ถูกต้องถูกต้อง
ค่ะ
ผมถึงมองว่าทำไมใช่ทำไมสวนพี่มันเติบโตได้เร็วจัง
ไม่ขัดขากัน ไม่ขัดขา
โอ้โหตอนนี้ก็มีความสุขมาอยู่แบบนี้เนาะ
ค่ะ
จากเมื่อก่อนมีแต่ที่นาก็มาแป๊บเดียว
ก็มาดูแต่ข้าวอย่างเดียวค่ะ
มาดูแต่ข้าวอย่างเดียว
อ๋
ตอนนี้
สบาย
อ
ก็ไม่มีอะไรเราก็มาอยู่ที่ทุ่งนานี่แหละค่ะ
ครับเดี๋ยวผมจะคุยกับพี่นันต่อ
สบายมาก
เชิญค่ะเชิญค่ะค่ะ
ขอบคุณพี่สาวมากครับโอ้โหพี่นันเดี๋ยวผมโฟกัสมุมนี้ก่อน
โฟกัสมุม
อุ้ยมันมีผลผลิตหมดแล้วตัวนี้พี่นัน
ครับ
เจ้าขายหมากเหมือนนี่เจ้าสิบ่รวยบ่
มากี่ปี ไอ้พวกนี้
โอ้
เหมือนว่าแบบทั้งหมดที่ผมออกแบบมาในแปลงเนี้ย
อืม
มันอยู่ในหัว
ครับ
คือตรงเนี้ยมันต้องเป็นไม้ป่า
อืม
ตรงนั้นต้องเป็นไม้ผล แล้วก็ แซมด้วยกล้วยเข้าไป
อืมครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นกล้วยอ่ะอย่างกล้วยที่มองเห็นรอบๆเนี่ย คือเราจะปลูกแซมระหว่างไม้ป่ากับ
ครับ อืม
ไอ้เนี่ยแหละ ก็มันก็จะได้ผลไปพร้อมๆกัน
ครับอันนี้ผมบางมีหลายที่ที่คอมเมนต์ทักมาถามผมเรื่องที่น้ำท่วมพี่นันแก้ยังไงในฐานะที่พี่นันอยู่ใต้เขาเรียกว่าอะไรใต้ฝายใหญ่เลยอะ
อืม อ่าฮะ ใช่ครับ
ฝายที่รับน้ำมาหือมาเนี่ยพี่นันแก้ด้วยการทำยกคันดินขึ้นรอบ
คัน อ่าฮะ คันยกคันครับ ใช่ใช่ครับ
แล้วก็ปลูกไม้ป่ารอบ
ช่วยถูกต้องครับถูกต้องครับ
โอ้โห
ก็ผมโชคดีหน่อยเขาเรียกชัยภูมิผมมันดีหน่อยโชคดีหน่อยตรงที่ว่า
อืมอืม
พื้นที่ของผมเป็นดินเหนียว
ครับ
เสร็จแล้วเรายกคันสูงแค่ไหนก็ดินก็ไม่พัง
ดินก็อยู่เหมือนเดิมเนาะดูอ่ะโอ้โห
ใช่ครับคันก็ไม่พัง คันไม่พังไม่พังมีประมาณ2 จุดบางที่พังแต่ก็ยังเอาอยู่
โนอึนมาเมื่อกี้ท่วมไหมปีที่แล้ว
ไม่ท่วมไม่ท่วมเข้าได้นิดหน่อยคือผมลืมปิดรูน้ำเข้า
อ๋อขนาดโนอึนว่าหนักแล้วก็ยังไม่ท่วมพื้นที่ตรงนี้
อ่า ใช่ครับ ก็เมื่อกี้ที่เข้ามาเมื่อกี้ที่เห็นเครื่องสูบผมตั้งไว้ข้างหน้านะคือรอรับพายุนั่นแหละ
เออครับ
ใช่ครับ
โอ้มีสเปรย์ไว้เลย
เพราะว่า ใช่ครับเพราะว่าถ้าเกิดเขาท่วมคืออย่าลืมนะว่าพื้นที่ตรงนี้กับนาข้างนอกเนี่ยมันจะเป็นพื้นที่เดียวกัน
ครับครับครับ
ของเราต่างก็คือว่าเรายกคันขึ้นสูงเท่านั้นเองใช่ครับ
เรายกคันอ๋อ
นั่นแหละ
คือพื้นที่เราเหยียบนี่กับข้างนอกนี่ระดับเดียวกันแต่เราเพียงกั้นกำแพงไว้
ถูกต้องใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับไม่ให้น้ำข้างนอกเข้ามา
เออ พี่นันครับเดี๋ยวถามอีกว่า พี่ใช้เงินเยอะแค่ไหนในการปรับโครงสร้างตรงนี้
อ๋อทั้งหมดนี่หลักใหญ่ใจความก็น่าจะมี7 หลักแล้วครับ
โอ้เจ็ดหลักเจ็ดหลักหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้าน
ครับ ลองไส้ไก่เล็กๆเพื่อจะเลี้ยง
อ๋อ
ต้นมะพร้าว ครับ
คือตัวนี้นี่มันขึ้นมาจากบาดาลของโซลาร์เซลล์
ใช่ครับใช่ครับ
พี่นันก็เลยมันเหลือจากใช้หน้าฝนปั๊บพี่ก็มาขุดเป็นคลองไส้ไก่ให้มันไหลไป
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้โห
ให้มันไหลเลี้ยงต้น เนี่ยมะพร้าวทุเรียนอะไรก็ว่ากันไปครับ
ป้าพี่เนี่ยเห็นไหมเนี่ยไอ้นี่ มะพร้าวปีที่4ใช่ไหมพี่นัน
ตอนซื้อมาจากบ้านแพ้วไง
โอ้โห เนี่ยพี่น้อง4 ปี
ก็12 เมตรครับจากข้างบนลงมาเลย
โอ้จากข้างบนลงมานี่ 12 เมตร
ครับ ใช่ครับเห็นต้นเห็นต้นสวนผมไหมตรงนู้นอ่ะ
ครับครับ
นั่นแหละครับที่เข้ามาทางเข้าสวนถึงครับ
ถึง โอ้โห
น้ำเนี่ยถึงจะจ่ายถึงนู่นเนี่ยมาจากจังหวัดน่านตัวนี้เอามาจากดอย
อ๋อ ครับ
ตัวเนี้ยเอามาจากดอย
หอม เขียว
เสพเรื่องไม้ไผ่เยอะสะพานไม้ไผ่กระท่อมไม้ไผ่กระท่อมไม้ไผ่ที่สร้างตอนนั้นพายุพัดลงไปข้างล่าง
ครับ เออ เออ
สะพานไม้ไผ่พอผ่านไปปีหนึ่งปวกกินปุ
ผุ เออ
ลงไปกองอยู่ข้างล่างสุดท้ายก็ปะ
เออ
มาได้เป็นสะพานไม้ยูคา
อืม
ให้ผุไปเลย
ครับเมื่อก่อนนี่ก็คือว่าไอชอบงานไม้ไผ่เนาะแต่ไม้ไผ่นี่มันเหมาะกับการแบบชั่วครั้งชั่วคราวเนาะพี่เนาะ
ใช่ ใช่ครับใช่ครับไม่ถาวร
โอ้โหพี่อันนี้คือไผ่อะไรนะพี่เรียกไผ่
ไผ่สดิ้ง นี่ไผ่สดิ้งไผ่เลี้ยงหวานไผ่สดิ้งอันเดียวกัน
ไผ่เลี้ยงหวาน
ครับ
อ๋อ
ไผ่เลี้ยงหวานไผ่สดิ้งอันเดียวกันเมื่อกี้พยายามบริหารจัดการน้ำให้มันครบปี
อื
ให้ทำยังไงก็ได้ให้มันครบปี
ม ครับพยุงตรงเนี้ยพี่นันมองยังไงว่าหลายคนเขาบอกเฮ้ยปลูกต้นไม้ใกล้นาแล้วมันหงำข้าวอย่างพี่นันจะมองไง
อ๋อ อ๋อไอ้พวกนี้ผมไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่
ครับ
ไอ้เรื่องหงำข้าวไม่หงำข้าวผมไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่
ครับ
เรื่อง คือผม อาศัยใบเขามากกว่า
เออ
ใบเขาร่วงลงมาเป็นปุ๋ยมากกว่า
อืม
แล้วก็อนาคตข้างหน้าเนี่ยตรงเนี้ยพื้นที่ตรงเนี้ยที่มองเห็น choice ตรงเนี้ยเนี่ย
อาจจะไม่ใช่นา
อาจจะไม่ใช่นา
<laughs> พี่นันบอกว่าโชคดีตรงที่ชัยภูมิดีก็คือเป็นดินเหนียวมันไม่พัง
ใช่ใช่ครับ
นะครับถ้าเกิดว่าเขตอื่นก็ไม่รู้สภาพพื้นที่มันไม่เหมือนกันเนาะพี่นันเนาะ
ครับครับ
แต่ว่าของพี่นันนี่คือเอาอยู่นะครับ
นี่รู้สึกจะ2
โอ้
ปี
2 ปีแค่นั้นเลยเนาะพยุงนี่เนาะโอ้ย
ใช่ครับใช่ครับ ปลูกทิ้งไว้
สร้อย หมากส้มสร้อยคือมันอย่างนู้น
ฝรั่ง
โอ้
ฝรั่งอะไรนะคุณเนี่ย
ฝรั่งจนลืมชื่อแล้วมันหลายบท
ไอ้กี้อะไรนะฝรั่งอะไรนะ จำชื่อไม่ได้
จำชื่อไม่ได้แล้วเยอะ
แต่น้อยหนาเนี่ยน้อยหนา หนังน้อยหนากับใหญ่ใหญ่กับไอหนังเกษตรอะไรพวกเนี้ย
น้อยหนา มีมะกอก
ครับ
มันกล้วยพันธุ์อะไรพี่นัน
ไหนครับ
เนี่ยกล้วยเนี่ย
เนี่ยนะ
ครับ
หอมทองครับ
พยุงตัวนี้น่าจะ5 ปีได้ไหมพี่นัน
ใช่ครับตัวนี้
เข้าแก่น
4 ปีครับ
มันเข้าแก่นแล้วนะเนี่ย
ตัวนี้4 ปีคือตัวนู้นจะเป็น5
อืม
ปีเพราะใช่ครับ
อืมอ๋อเป็นทรงสามเหลี่ยมขึ้นมาอ๋อ
ใช่ครับใช่ครับเนี่ยตรงนี้ประมาณ3 เมตรคือสรุปแล้วคือตรงนี้พื้นที่ที่เราเสียไปประมาณ7
ครับ
เมตร
เป็น7 เมตรเลยนะรวมทั้ง
ใช่ครับใช่ครับ
รวมทั้งปากบ่อรวมทั้งบ่อ
ใช่ครับจากคันนู้นมาถึงเนี่ยประมาณ7เมตรที่เราเสียไปตรงนี้
ครับครับ แต่ว่าคันนี้เน้นเลยว่าคุณต้องทำเป็นรูปสามเหลี่ยม
ถูกต้องใช่ครับใช่ครับ
ข้างล่างนี่มันอาจจะประมาณเกือบ4 เมตร4 เมตรเลยแหละแต่ข้างบนนี่เหลือจะประมาณเกือบ1.50
ใช่ครับ ใช่ครับ
เมตร
เมตร50
ยอดสุด
ยอดส่วนเมตร50 ก็มันจะเป็นทรงเนี้ยครับแต่ดีมันเป็นดินเหนียวทั้งหมด
มันเอาอยู่เลยเนาะพี่เนาะ โอ้พี่นัน เราเดินซอยไหนได้ละพี่
เดินข้างล่างดีกว่า
เนี่ยปะ
ครับดูซิว่าต้นหนึ่งมันแตกกอเท่าไหร่อะไรประมาณนี้
โอ้อันนี้มันน่าจะท่วมหัวเราเลยเนาะ
ก็จะเป็นประมาณนี้ ครับ ครับท่วมหัวแล้วครับ
น่าจะประมาณ1.80 เมตรนะครับเนี่ยความสูงของ
ใช่ครับ ท่วมหัวแล้วแหละ
โอ้มันต่างกันชัดเจนเลยพี่นัน
ครับ
เนาะนะครับก็มาถึงจุดนี้แล้วพี่นันฝากถึงพี่น้องเรานะครับเพื่อนมิตรเราในกลุ่มที่ชื่นชอบในเรื่องของ การทำเกษตรเนี่ย เราควรที่จะมีอะไรบ้างการทำเกษตรเนี่ยในตัวเราที่แต่เราต้องเตรียมอะไรบ้าง
อ๋อขั้นแรกเลยเตรียมใจ
ครับ
เตรียมใจเตรียมรับสภาพ
อืม
จะอยู่ให้มันอยู่กับมันให้ได้
อันนี้เป็นข้อแรกเลยที่ยึดติดเลยเอาใจมาก่อน
ใช่ใช่ครับใช่ครับใช่ครับใจมาที่หนึ่งอันดับหนึ่งแล้วก็จะอยู่ให้ได้แล้วว่า
ครับ
จะทำไงอยู่ให้รอด
อืม
นะครับแล้วก็ฝากนิดนึงเรื่องหัวใจหลักของเกษตรก็คือน้ำ
ครับ
แหล่งน้ำปัจจัยหลัก นะครับ
ก็คือว่าต้องมองเรื่อง
ให้ความสำคัญเรื่องน้ำอันดับหนึ่ง
ให้ความสำคัญ ครับอืม
อันดับหนึ่งคือน้ำ
อืมอืม
ฮะ ถ้าเรามีแหล่งน้ำที่ดีแล้วก็มี มีธนาคารน้ำ มีแหล่งน้ำที่ดี
อืม
คือหัวใจหลักของเกษตรกร นะครับ
อืมครับ
คนที่จะมาทำเกษตร ก็ต้องดูเรื่องน้ำเป็นหลักเป็นเกณฑ์
ครับ
นะครับ
ใจหนึ่งแรกเลยใจ
ใจครับใช่ครับ
สองใจนี่มันก็บวกกับความอดทนความอะไรหมดนะเนาะพี่เนาะถ้าใจมาแล้วมันก็ต้องมาหมด
นั่นแหละครับนั่นแหละครับใช่ครับใช่ครับใจนั่นอันดับหนึ่งเราต้องทำใจก่อนเลย
อืม ครับ
ทำใจหนึ่งทำใจเรื่องรายได้
อืม
นะครับ ทำใจเรื่องรายได้ต้องทำยังไงให้อยู่ให้รอด
ครับ
ทำยังไงจะประคองให้ได้ไปแต่ละวันแต่ละวันแต่ละเดือนแต่ละปี
ครับ อืม
ก็รู้ๆกันอยู่ตัวนี้ก็สมาชิกทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วแหละ
ครับ
อย่า ก็อย่าคิดรวยกับการเกษตรกันนั่นแหละ
ใช่พี่อื
<laughs> อย่าคิดรวยจากการเกษตรกันนั่นแหละ
มครับ ครับ โอ้โหครบบูรณ์สมบูรณ์แบบมีโอกาสผมก็จะ
อืม ครับ อืม
มาอัปเดตเนาะพี่นันเนาะ
ครับอืม
และดีใจนะครับที่
อืม
ผมได้มารู้จักกับพี่นันนะฮะแล้วก็ได้มา
อืม
เยี่ยมชมสวนในแบบเดียวกันนะครับเราก็จะได้ไปปรับปรุงในสวนของเราด้วย
ครับ อืม ครับ
นะครับเรามาเจอตัวนี้เราก็จะได้ไปปรับปรุงแบ่งปันพี่นันนั้นไลน์นี้สมบูรณ์แบบมากขอบคุณพี่นันมากครับครับพี่สวัสดีครับ
อืม ครับผมครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับนะครับสวัสดีพี่น้องทุกท่านเลยนะครับที่ติดตาม Facebook Live นะครับสวัสดีขอบคุณทุกท่านที่คอมเมนต์นะฮะขอบคุณพี่น้องที่กดไลค์กดแชร์ นะครับเดี๋ยวเรามีโอกาสเราก็จะมาอัปเดตในเรื่องของแปลงที่พี่นันจะมีแนวคิดที่จะทำเพิ่มเติมนะในเรื่องของการลดที่นาแล้วก็ทำแปลงไม้ผลเรื่องต่างๆขอบคุณทุกท่านแล้วกันนะครับเจอกันไลฟ์หน้าสวัสดีครับ บ๊ายบายบ๊ายบายหน่อยแม่บ๊ายบายครับบ๊ายบาย